สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะเอา G-Shock GA2100 มาเปลี่ยนชุดแต่งให้ดู ก็มาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกผมก็จะถอดสายก่อน ตัวสายของรุ่นนี้เป็น Quick Release ก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่จะสามารถถอดเองโดยไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยได้ ต่อมาก็เป็นการถอดกรอบ ก็ไม่ยากครับ แค่คลายสกรู4ตัว แล้วก็งัดหลบปุ่ม ก็จะได้ body เปล่าๆของ GA2100 แล้ว ทีนี้มาลองเทียบกับ body ของ SK เหมยดู ก็จะเห็นว่ารูปทรงต่างกันค่อนข้างมาก ทีนี้มาลองใส่กรอบของ SK เหมยดูบ้าง มันก็พอฝืนๆใส่ได้ แต่ถ้ามองดูที่ด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่ามันมีช่องว่างเหลือค่อนข้างจะเยอะเลย ส่วนถ้าเอา body SK เหมยไปใส่กรอบ mod G-Shock ดูบ้าง ก็จะเห็นว่าใส่ไม่ได้เลย เพราะว่า body SK เหมยอะตรงส่วนเว้าส่วนโค้งตรงเนี้ยมันจะใหญ่กว่า ทีนี้ก็มาถึงตัวชุดแต่งจริงๆที่ผมจะใช้ อันนี้ได้มาจาก Shopee ราคาประมาณ 2,000 กว่าๆ ก็จะเป็นตัวเคสกับตัวสายสแตนเลส bezel ของตัวนี้สามารถหมุนได้จริง เป็นการหมุนแบบฟรีได้ 2 ทิศทาง แต่ว่าค่อนข้างที่จะหนืดแล้วก็หมุนยากมาก ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นทุกตัวหรือเปล่า หรือว่าเป็นเฉพาะตัวที่ผมได้มา ส่วนของ Insert ก็จะเป็นอลูมิเนียมทำสี ก็ถือว่าคุณภาพดีเลย ทั้งเรื่องของสีแล้วก็ความคมชัด แล้วตรง 12 นาฬิกาก็จะมีพรายน้ำมาด้วย ส่วนตัวเคสก็จะเป็นสแตนเลสแน่นๆเลย แล้วก็จะมีการปัด hairline ที่ด้านบน ลงไปถึงตัวสาย ส่วนด้านข้างก็จะเป็นการขัดเงา ซึ่งตัวสายก็จะเหมือนกัน แล้วตัวสายที่ติดมาก็เป็นสแตนเลสตันๆเลย แล้วก็ยึดกับตัวเคสด้วยสกรู ส่วนตัว End-Link นี่จะไม่ใช่ End-Link จริงๆ มันเป็นชิ้นส่วนของตัวเคสเลย เขาแค่ทำลายมาเฉยๆ ตรงนี้จะไม่สามารถถอดได้ แล้วตัวข้อต่อของสายก็จะยึดด้วยสกรู จะไม่ได้เป็นแบบ pin ตัว buckle ก็จะเป็นทรงแบบโรเล็กเลย ก็คือเขาจะไม่มีปุ่มกดให้เห็น แต่ว่าจะเป็นการซ่อนกลไกงัดแบบเนียนๆไว้แทน ส่วน Micro Adjust เขาไม่มีมาให้เลย อันนี้ค่อนข้างน่าเสียดายหน่อย วิธีใส่ก็ไม่ยาก เพียงแค่สวมมันลงไป แล้วก็ยึดสกรู4มุม พอเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ ก็เหมือนได้นาฬิกาใหม่เลย อารมณ์มันจะต่างจาก GA2100 เดิมๆไปมาก ทีนี้ก็มาวัด case size กัน ความกว้างก็จะอยู่ประมาณ 46.4 มิล lug to lug อยู่ที่ 52.8 แต่ถ้าวัดจากจุดที่กลางที่สุดก็จะประมาณ 65.5 ซึ่งถือว่ากลางมาก ที่มันกลางแบบนี้เพราะว่าตัวข้อแรกของมันเนี่ยไปติดชิ้นส่วนของตัวกรอบ ก็เลยงอได้ไม่สุด ซึ่งถ้าใครมีความสามารถก็ลองไปเจียตรงนี้ออก คิดว่ามันก็น่าจะลดความกลางได้ประมาณหนึ่ง ทีนี้พอมาอยู่บนข้อมือขนาด 6.5 นิ้วของผมก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ คิดว่าข้อมูลก็น่าจะครบถ้วนพอประมาณแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะสอบถามอะไรหรืออยากแนะนำอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย ส่วนถ้าใครใจดีอยากจะกดติดตาม กดไลค์หรือกดแชร์ให้ผม ผมก็จะขอบคุณมากๆเลย ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าในเร็วๆนี้ครับ